น้อยพันเม็ดโอ้ยจักเม็ดเนี่ยแปง พบกับเมียอยากมา
ครับมาพบคู่แรกนะครับ
ทำไมไม่เข้ามาด้วยล่ะน้อง
ของรายการนะครับ
ว่างเลยพอว่าง
เอาละครับ หนุ่มน้อยพันเม็ดรับผิดชอบลู่วิ่งสีเหลือง แล้วก็เมียอยากมารับผิดชอบลู่วิ่งสีเขียว
โอ้ยขอกระเชียสีเขียวบนหน้าเบื้องแนวผุนไม่ยิ่งกัน
อ๋อกับเมียอยากมาเนาะ
โอ้ เอาละครับท่านผู้ชม
ครับตอนนี้ก็จะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายแข่งกันนะครับ
ผัวไว้
อย่างน้อย
ก็มาลองดูว่าผู้หญิงหรือผู้ชายจะเป็นการเข้า
สีเหลืองข้าบอกก่อนเลยว่า พยายามอย่าขยับแรง
เส้นชัยก่อนกันนะครับ
น่าจะบอกว่า
ให้เห็นใจผู้หญิงบ้าง
ลองดูลีลาของ
เมียมาเองนะ
คุณผู้หญิงนะครับ
ทีมนี้ถึงจะใช่
ทำทุกจุดปล่อยเริ่มเช็คกรรมการในสนามพร้อมทุกจุดแล้วดูที่ธงครับเริ่มจะสะบัดแล้วท่านผู้ชม
โอ้ยอย่าแพ้ไม่ยิ่งเด้อไทยเฮา
เอาละ ธงเริ่มสะบัดเสียงรถสตาร์ทดังกระหึ่มดูความสามารถของผู้หญิงกับผู้ชายไผเป็นไผใครเป็นใครสะบัดเร็วขึ้นเร็วขึ้นแล้วก็ยังครับยังไม่ได้โอ้โหแม่ถือว่าสุดยอดฮะโอ้โห
ดีดี
ต้องขอบคุณกรรมการครับวันนี้ทำหน้าที่ได้สุดยอดจริงๆออกมาแล้วจ้า
เอาละจ้าไม่หลีไม่รอแล้วใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าคูโบต้าพันแก่งของสิริพงษ์พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์ของเรามาดูที่ว่าเที่ยวแรกคู่แรกรอบปฐมฤกษ์กันนะหนุ่มน้อยพันเม็ดวันนี้สีเหลืองเจอกับสาวน้อยและสาวน้อยหน้ามนในอนาคตสาวสวยหน้าตาขนตางอนเมียอยากมาเริ่มใส่กันมาพร้อมด้วยผาแทงกันสารซานเซนเลยทีเดียวนะจ้า
ในผู้หญิงขับนะครับ
เอาละครับจะพิวจับตาดูโอ้โหหลังจากนี้โอ้โหลูกวิ่งสีเขียวกับสีเหลืองไปสีเหลืองจะพลิกไปเดี๋ยวจะยิงโอ้ถ้าสีเหลืองแพ้อะไรกันจะมีสีกันที่วนมาวนมาวนมายังไม่หยุดดูสัญญาณมือทำงานโอ้โหตอนนี้หลุดโค้งมาแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับจะหลุดมาแล้วโอ้โหอะไรยังไงนี่มันจะพุ่งใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วไม่ธรรมดาแล้วผู้หญิงก็ผู้หญิงชนะไม่ธรรมดาแล้วสลับกวยซ้ายสลับกวยขวาโอ้ยไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่อีกซีหนึ่งอีกซีหนึ่งลูกวิ่งสีเขียวพยายามไปก่อนแล้วพยายามไปก่อนแล้วแม่อาศัยว่าแข็งแกร่งเป็นลูกผู้ชายโอ้ยลดลาวาศอกให้กันหน่อยสิจ๊ะเดี๋ยวดูดีๆมีเฮท่านผู้ชม
เอาละครับยิ่งก็ได้ชายก็นี่คือตอนที่สู้กันแบบชนิดที่ว่าหัวถวายแหวนหัวชนฝาหน้าชนกำแพงเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหนุ่มน้อยกับเมียอย่างมาเอาละไว้เอาละว่าคูโบต้าพันแก่ของศิลปกจัดให้เที่ยวนี้เป็นรอบปฐมฤกษ์เริ่มหำหันกันมาที่นี่ที่ว่าไม่มีใครยอมใครมาแล้วจอดจอดนิ่งนิ่งแล้วผู้หญิงเขาจะลงเอาละครับผู้ที่หมื่นหักคะแนน
โอ้ ยฉีดตรงฉีดตรงว้ายแล้วดีๆเท่า
ผู้ที่หมื่นหักคะแนน
โอ้โหสุดยอดครับขอเสียงปรบมือครับ
ครับผู้ชายฝั่งสีเหลืองชนะนะครับ
ผู้หญิงบ้านเฮาขับรถเก่ง